ความสุขมันแตกต่างกันตอนแรกที่กำหนดเป็นบริกรรมนิมิตแม้เราทำใจสบายผ่อนคลายแต่ความสุขจริงๆมันก็ยังไม่เกิดมันอยู่ในระดับไม่สุขไม่ทุกข์คือดีกว่า ปกติในชีวิตประจำวันหน่อยหนึ่งก่อนที่เราจะรวมใจมาหยุดนิ่งอย่างนี้เท่านั้น,นแต่ถ้าตกศูน์เข้าไปข้างในตอนนี้ความสุขที่แท้จริงก็เกิดขึ้นพร้อมกระดวงใสที่ใสละเอียด บริสุทธิ์สว่างในระดับหนึ่งเกิดขึ้นมาจะเป็นดวงใสๆที่เรียกว่าดวงปฐมมรรคใจก็จะนิ่งนุ่มเบาสบายอยู่กลางดวงนั้นเองนาทีของเราคือหยุดนิ่งอย่างเดียว ด้วยการดูเฉยๆยอย่างสบายๆดูไปเรื่อยๆจนกว่าดวงหรือกายภายในจะบังเกิดขึ้นเพราะสิ่งเหล่านี้มีอยู่แล้วในตัวเป็นแต่เพียงเราต้องเข้าให้ถึง จะเข้าถึงได้ใจก็ต้องละเอียดเท่ากับสิ่งที่มีอยู่แล้วภายในด้ยการทำใจให้หยุดให้นิ่งอย่างเดียวทำเหมือนไม่ได้ทำอย่างนั้นแหละนั่งเฉยๆนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบาย ฝึกอย่างเนี้ยซ้ำซ้ำซ้ำทำทุกวันอย่างสม่ำเสมอแล้วบุญเก่าของเราจะได้ช่องส่งผลทำให้สักวันหนึ่งมันก็จะชัดเจนแจ่มแจ้งขึ้นมาเองนะจ๊ะจะจำกระจ่าง อย่ที่กลางกายนะีกลางอวกาศโลง่ลง,ลงๆกว้างๆกลางดวงกลางกายกลางองค์พระใสๆที่ใสทั้งชาตทั้งกายนะแผ่นที่รองรับกาย มันจะใสแถ้าเราฝึกซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆมันก็ชำนาญยิ่งขึ้นยิ่งชัดขึ้นใสขึ้นสว่างขึ้นจนกระทั่งใจเนี่ยไปติดกับองค์พระภายในเป็นใจเดียวกัน ในตำแหน่งเดียวกันอะที่ศูนย์กลางกยายฐานที่เจ็ดติดกันเลยมาใจสนิทกันกายก็จะสนิทกันกายจะสนิทติดติดกับใจของท่านใจจะใส กายของเราก็จะเปลี่ยนสภาวะเป็นกายของท่านท่านก็จะเป็นเราเราก็จะเป็นท่านใจท่านคือใจเราใจเราคือใจท่านใจตรงกันติดกันในตำแหน่งเดียวกัน กายของท่านก็จะเป็นกายของเรากายของเราก็จะเป็นกายของท่านเมื่อเราฝึกชำนาญน,นะจะจะเป็นอย่างนั้นเลยความรู้สึกเป็นพระจะเกิดขึ้นไม่ว่ากายหยาบจะเป็นโยมแต่ากายภายในก็เป็นพระ เนื่องมาถึงกายอยาบถ้าเป็นพุทธบุตร,ตรก็เป็นพระท,นทนจจะ,ะทั้งข้างนอกทั้งข้างในใจจะใสแล้วท่านก็จะยกข้าหมูข้าพวกท่านเหมือนฝูงนกอยู่ฝูงนกฝูงเนื้ออยู่ฝูงเนื้อ ูงปลาก็อยู่ในหมูปลามนุษย์ก็อยู่ในหมู่มนุษย์พระก็อยู่ในหมู่พระพระภายในก็อยู่ในหมู่ของพระภายในเมตใจของเรากับท่านเป็นหนึ่งเดียวกันท่านยอมรับเรา ไอ้เป็นหนึ่งเดียวกันคือสภาวะใจของเราต้องละเอียดสะอาดบริสุทธิ์เท่ากับใจของท่านกายท่านก็จะสวมสนิทเป็นเนื้อหนังเดียวกันกับกายอยากของเราท่านก็จะยกเราเข้าหมู่เขาพวกท่าน แล้วการศึกษาวิชาธรรมกายก็เกิดขึ้นเพราะวิชาธรรมกายต้องเรียนด้วยธรรมกายกายอื่นเรียนไม่ได้เป็นวิชาขององค์พระภายในจะศึกษาเรียนรู้เข้าไปเรืเร่อยๆเข้าสู่ความเป็น บุคคลอันประเสิฐบริสุทธิ์สูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆสิ่งที่เป็นความรับของชีวิตก็จะค่อยๆทยอยเปิดเผยขึ้นมาเรื่อยๆความสงสัยในใจงเราก็ค่อยๆถูกทำลายไปก็ค่อยๆหายสงสัย เหมือนถูกลบลือนความสงสัยไอ้ก็ค่อยเจือจางลงหมดไปทีละเรื่องไปตามลำดับเรื่อยๆการเรียนรู้ภายในโดยการเห็นโดยภาพก็จะบังเกิดขึ้นศึกษาเรียนรู้ภายใน เป็นผู้รู้ที่เกิดจากการเห็นเห็นแจ้งรู้แจ้งก็เกิดจากการเห็นแจ้งภายในจะบังเกิดขึ้นไปเรื่อยๆอย่างละมุนละไมใจของเราก็จะยิ่งมีปีติสุขหล่อเรี้ยงใจเนี่ย มีแต่ความนิ่งที่แน่นไปเรื่อยๆหนักขึ้นไปเรื่อยๆนิ่งแน่นหนักขึ้น,น,นใจก็ใสละเอียดหนักขึ้นไปเรื่อยๆบริสุทธิ์หนักขึ้น <ๆ S 1> การเห็นก็กว้างขึ้นกว้างไกลลึกรอบตัว เห็นถึงไหนก็รู้ถึงนั่นการเห็นในสิ่งที่ถูกต้องก็เกิดขึ้นการเห็นในสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็หมดไปภาพลวงตาต่างๆในชีวิตของมนุษย์แบบชาวโลกก็ค่อยๆถูกลบเลือนไปเรื่อยๆ เมื่อภาพแห่งความจริงปรากฏเกิดขึ้นแต่การเห็นภายในเมื่อใจหยุดนิ่งใจก็จะใสละเอียดเยือกเย็นนุน่มนวลแล้วก็มีพลังข้็ไปเรื่อยๆการกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้เพื่ออยากจะรู้เพิ่มขึ้น,นก็เกิดขึ้นมาตามลำดับ เป็นความรูค้คู่ความสุข e, ความบริสุทธิ์ความปิติเบิกบานก็มันเกิดขึ้นทันทีเลยสิ่งที่เราเคยระลึกไม่ได้แม้ในปัจจุบันในชาตินี้ บางเดือนบางปีบางเวลาเราก็ระลึกถึงสิ่งที่เราได้ทำผ่านมาในชาติปัจจุบันเนี่ยเรายังระลึกไม่ได้สิ่งที่ผ่านมาในอดีตชาติเน่ก็ยิ่งถูกบดบังไปยิ่งระลึกไม่ได้แต่เมื่อการเห็นมังเกิดขึ้นภายใน โดยแสงสว่างภายในอันเกิดจากความบริสุทธิ์พระใจยหยุดนิ่งอีกทั้งเห็นด้วยตาธรรมกายซึ่งเป็นธรรมจักขุจักขุของธรรมกายที่มีความเห็นแตกต่างจากการเห็นของอรูปพรหมพรหมหรือกายทิพย์ตลอดจนกระทั่งมนุษย์ทั้งหลาย คือเห็นได้รอบตัวก็เกิดทำให้การอารลึกพรภาพเกิดจากการเห็นนี่ยก็เกิดขึ้นมาใหม่สิ่งที่ลบลืมไปก็หวนคืนมาใหม่แจ่มแจ้งขึ้นเห็นชัดขึ้นไปเรื่อยๆมาพร้อมกับความสุขสนุกสนานบุญบันเทิง ปิติสุขหล่อเลี้ยงใจในการที่เห็นได้รู้แจ้งได้เห็นแจ้งได้แล้วก็มาพร,ร้อมกับธรรมสังเวทที่เกิดขึ้นเป็นการเห็นที่ประกอบไปด้วยสติและปัญญาเป็นมหาสติมหาปัญญานะ ที่ยามใดเห็นว่าชีวิตที่ผ่านมาแนาดีที่ได้เดิมเนินชีวิตปิดพลาดก็เกิดการเสียดายโอกาสสิ่งเหล่านั้นความคิดที่จะปรับปรุงแก้ไขให,ใ,หให้ใหม่ก็เกิดขึ้นในเวลาดเดียวกันเมื่อทบทวนกันไปเรื่อยๆอย่างนั้นการเห็นก็ิ่งขยายกว้างขึ้น ใจก็ยิ่งหยุดนิ่งแน่นขึ้นนั่นหนักข็ไปอีกสว่างสวัยสิ่งเหล่านั้นมาพร้อมกับสิ่งปกติในชีวิตประจำของเราพยาามที่เราได้เห็นได้ยินได้ดมในลิ้มรสสัมผัสถูกต้อง ก็ค,คล้ายๆกันอย่างนั้นแหละแต่ว่าละเอียดระนีกว่าเพราะเป็นการเห็นในยินในดมในลิ้มรสถูกต้องสมบัติที่ละเอียดระนีกว่ากว้างขวางกว่าพระประกอบไปด้วยสติและปัญญาอันบริสุทธิ์ในจากใจหยุดนิ่ง เห็นได้รรมจาขวงนรรมกายรูปียา,านัทสนธรรมะกายจะขุยญาณปัญญาวิชาแสงสว่างก็จะเกิดขึ้นใหม,ม่พร้้องกันแล้วก็จะรู้เรื่องราวของตัวเราเองเนี่ยก็จะกระตุ้นเตือนไปเรื่อยๆก็ศึกษาเรียนรู้กันไปเรื่อยๆใจหยุดนี่แหละจริงเป็นสิ่งที่สำคัญ ทีจะทำให้เกิดการศึกษาเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวของเราให้ดีขึ้นไปได้อีกทั้งใจก็จะมุ่งก็ไปสู่จุดที่สำคัญคือการมุ่งต่อการดับทุกข์หลุดพ้นปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสรภาพจากกิเลสจ,จากอสวะแล้วก็จะสาวขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นใจให,หยุดนิ่งนี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากลูกทุกคนต้องเอาใจใส่ศึกษาฝึกฝนทำซ้ำๆไปทุกวันควบคู่กับชีวิตประจำวันและการสร้างบารมีแ็ะให้ลูกใจให,หยุดนิ่งนุ่มเบาสบาย